คุณกำลังฟัง เก้าสิบห้าจุดห้า Gift Angel Radio คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
สวัสดีค่ะ ชมพู่ Angel นะคะ ในวันนี้เลย ถือว่าเป็นวันที่พิเศษมากๆ โดยเฉพาะใครที่เป็นแฟนๆของ Radio Garden นะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยเวลาบ่ายสองโมงตรงวันนี้เราจะอยู่กับ Radio Garden อย่างแน่นอน อีกสักครู่ค่ะ ได้สัมภาษณ์สดกับ Radio Garden อย่างแน่นอน ที่ Gift Angel เก้าสิบห้าจุดห้า คลื่นนี้มีสิ่งดีๆให้คุณ
จะมาพูดคุยกับ Radio Garden นะครับ ใครที่เป็นแฟนเพลงของเขาเรียกว่าแฟนเพลงดีกว่านะครับ หลาย ๆ คนที่ติดตามผลงานของเขา วันนี้มีซิงเกิลใหม่มาด้วย เขาบอกว่าซิงเกิลนี้ soft ลงเพราะว่าซิงเกิลแรกรักโง่ๆก็จะเป็นอารมณ์ที่แบบแรงๆหน่อย รักแบบหัวปักหัวปั๊มอะไรอย่างนี้ แต่พอมาซิงเกิลนี้ก็อาจจะเป็น soft ลงมานะครับ ติดตามได้ว่าเขาจะเอาอะไรมาฝากเราด้วยกับชาวอุดรและก็ชาว Gift Angel ด้วยนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเจอกันแน่นอนที่นี่ เก้าสิบห้าจุดห้า ครับผม
อาจจะเป็นรักโง่ๆในสายตาเธอก็ตามแต่ฉันแค่ขอได้ทำตามหัวใจ เป็นรักโง่ๆงมงายแค่ไหน แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจที่ทำอะไรเพื่อเธอ สวัสดีครับพวกเรา Radio Garden นะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากมีเพลงรักโง่ๆเป็นของตัวเองเราโดดได้ที่ไหนครับ
เรา ดาวน์โหลด
อ๋อก็ดาวน์โหลดกันมาได้ที่ดอกจันสามสามหกหกเก้าหนึ่งสามนะครับผม
ครับ
อ่าหรือว่าจะเข้ามาโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ดอกจันสามสามหกหกก็ได้นะฮะก็จะมีทุกเพลงของทุกศิลปินของค่าย
ครับ
Mono Music เลยนะครับผม
ครับ
แล้วก็อย่าลืมฝากขอเพลงเข้ามากันเยอะๆนะครับผมที่ Gift Angel เก้าสิบห้าจุดห้า นะครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับ ทักทาย Radio Garden ด้วยครับ สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ั
ั
ะ
บ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ครับผมมะตูมร้องนำครับผม
ครับติ๊กครับกีตาร์ครับ
ครับบีครับ เล่นเบสครับ
ครับนนท์ครับเล่นกลองครับ
ครับผมแต่ละคนมารวมตัวกันได้ยังไงครับผม
แต่ละคนมารวมตัวนี่ไง
ครับ
<laughs> อ่าเริ่มต้นกันได้ยังไงกับ Radio Garden นะครับผม
ก็เริ่มต้นมาจากมะตูมได้มีโอกาสออกซิงเกิลเดี่ยวมาสองซิงเกิลก่อนใช่ไหมฮะก็
อือฮึ ตอนนั้นตอนนั้นมีมาแล้วสองเพลงด้วยอ่า
ครับผม เวลาไปโชว์ตามงานต่างๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็จะใช้วิธีเปิด
ครับผม
backing track ไปเพราะว่าเราไม่มี
อ่า
backup
เรารู้สึกมันไม่มันใช่ไหม
ก็เลย ใช่รู้สึกว่ามันขาดในเรื่องของ perform หน้าเวทีที่ค่อนข้างที่จะแห้งเหี่ยวนิดนึง
อือฮึ
ก็พูดกับทาง Exec ของ Mono Music ว่าพี่ผมอยากได้
ครับ
backup ครับ
อือฮึ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอยากได้ backup จริงๆซิงเกิลหน้าออกเป็น full band เต็ม band เลยดีกว่าไหม
อือฮึ
ก็เลยตบปากรับคำ
ครับผม
ทันทีว่าโอเคพี่ผมอยากได้วงอยากได้เพื่อนมาทัวร์ด้วยกัน
อือฮึ อือ ก็เลย
ก็เลยโทรหาพี่บีคนแรกครับผม
ครับ
แล้วพี่แล้วพี่พี่พี่
ก็
พี่วิวบอกว่า
รู้จักพี่รู้จักกันได้ยังไงครับทีนี้
อ๋อผมเคยทำงานกลางคืนกับมะตูมครับก็เล่นดนตรีกลางคืนด้วยกันรู้จักกันอยู่แล้ว
อ่า ครับผมอ่าสนิทกันอยู่แล้ว
อ่าครับเขาก็โทรมาชวนครับก็ผมก็โอเคครับก็รับคำไปว่าเออจะมา
ครับผม อ่า
ร่วมด้วย
ครับผม
เราจะมาตกระกำลำบากด้วยกัน
ใช่ จะมาลำบากด้วยกันนะครับ
<laughs> เออ
อ่าเขาก็ให้ผมดูว่ามีมือกีตาร์มือกลองไหมอะไรอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าเออเคยทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยผมเคยเล่น
แบบว่า อ่าฮะ
backup กับติ๊กมาก่อนครับ
ครับผม
อ่าก็เลยไปชวนติ๊กมาครับ
อือฮึ
ครับ
ก็ตกลงครับ
ก็ตกลง ไม่ปฏิเสธเลยใช่ไหมครับ
ชอบ ครับชอบเรื่องลำบากอยู่แล้วครับ
ตกลงง่ายๆเลย
<laughs> แล้วไงต่อครับ
ก็บีก็โยนคีมอีกทีว่าหา
<laughs> โยนที่
หาคีมอีกก้อนด้วยนะ
<laughs> อ่า
ครับก็เลยได้นนท์มาครับคีมก้อนสุดท้ายครับ
อ่า
<laughs> ครับ
แล้วผมก็ชวนมาตูมอีกรอบไม่ใช่
อ่ะ
เออโอเคนี่คือที่มาของ Radio Garden แล้ว Radio Garden นี่เราเป็นคนคิดชื่อเองไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่อเองเราเรามีความหมายยังไงอะ
นี่คือ
Radio Garden มีความหมายยังไงในการคิดชื่อวงครั้งนี้ออกมาคะ
ความหมายตอนนั้นค่อนข้างที่จะไม่เกี่ยวกับรูปแบบของวง
ไม่เกี่ยวกันเลย
เกี่ยวเลยนึกอะไรได้นึกเลยใช่ไหมครับ
เพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นนั่งอยู่สวนหน้าบ้านครับแล้วก็เล่นกีตาร์ไปด้วย
ครับผม อ่า
เราก็เลยหยิบยกคำว่า Garden ขึ้นมาก่อนเพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบอะไรแบบว่าสีเขียวๆ
อืม สีเขียวๆหน่อย
ครับ
อ่า
อืมชอบธรรมชาติอะไรอย่าง
ชอบ
ครับ
เงี้ยนะครับ
ธรรมชาติครับผมก็เลย
ชอบอะไรที่ธรรมชาติ
อ่าหยิบยกขึ้นมาคำว่า Garden
ครับผม
พอเสร็จปุ๊บทีนี้ก็มองถึงเพื่อนๆว่า เฮ้ยพวกเราก็ เล่นดนตรีกันมานาน
อือฮึ
แล้วก็แต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกัน
อือฮึ
อย่างพี่กิ๊กจะชอบแบบบลู
อือฮึ
อย่างผมก็จะชอบแบบพวกดิสโก้อะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่บีก็เป็น
อือฮึ
ประมาณดิสโก้อะไรประมาณนั้น
อ่าเพลงป๊อปเพลง funky หน่อย
ใช่อย่างนนท์ก็จะเป็น
ครับ
หมอล
หมอลำแปลกเพื่อนแปลกเพื่อนหน่อยหมอลำ
<laughs>
ก็เมื่อวานเล่นอีเสดิร์ดกันสนุกมากครับพี่นนท์
อ่า อ๋อ นี่คือตัวตนที่แท้จริง
นั่นแหละมันก็เหมือนเหมือนแบบว่าเราเล่นได้หลากหลายแนวครับเพราะว่าในส่วนของกลางคืนก็ต้องแกะเพลงหลายๆเพลงเพื่อมาเล่นให้เพื่อนๆฟังอะไร
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ก็หยิบยกคำว่า Radio ขึ้นมา
อือฮึ
พอมารวมกันเป็นว่า Radio Garden มันก็มีความหมายว่าเหมือนสวน
อือฮึ
วิทยุสวนหนึ่งที่สามารถเปิดเพลงให้เพื่อนๆฟังได้หลายๆแนว
มีดอกไม้หลายๆแบบเหมือนในสวนที่มีดอกไม้หลายสีหลายแบบหลายกลิ่นเลยหลาย
อ๋อ
อะไรประมาณนั้น
รสชาติ
อ่
อ่าครับเหมือน
ครับ
า
วิทยุอะครับเปิดเพลงหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับหลายๆแนวกันไป
อื ม
น่ารักมาก
นี่คือนี่นี่คือที่มาของ Radio Garden ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนนั้นมีซิงเกิลแรกออกมารักโง่โง่
ครับ
ครับ
รู้สึก YouTube ตอนนั้นเห็นเห็นว่าสามล้านกว่าวิวตอนตอนนี้ตอนนี้น่าจะเยอะกว่านั้นแล้วรู้สึก
สามล้านวิวเลยนะเออตอนนี้เยอะกว่านั้น
ตอนนี้เท่าไหร่
กระแสแรงมากตอนนี้
สี่ล้านสี่ครับ
สี่ล้านสี่แล้ว
ครับ
แล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าใช้หัวใจกับความรักไม่ใช้สมอง
อืม อ๋อ
ในนี้มีใครใช้ที่ไม่ใช่ไม่ใช้หัวใจไหมคะมีไหมคะ
อ่า
ทาง
นี่
ช่วงนี้คุย
ซ้ายครับ
ทางซ้ายครับ
คุยกับมือกลองครับ
คือมันก็ <laughs> เราปิ๊งกันอยู่ใช่ไหมฮะตอนนั้นกระแสตอนนั้นแบบมันมันได้กระแสแรงขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้างครับกับเพลงนั้น
ช่วงนี้คุยกับมือกลอง
ก็จริงๆแล้วเราไม่ได้คาดหวังว่าจะมาไกลขนาดนี้ครับ
อืม
ตอนแรกคิดไปว่าสักห้าแสนวิวก็ยังโอเคแล้ว
โอ้โหใช่ไหม
ก็รู้แล้ว
ก็รู้แล้วอะไร
อันนี้อันนี้มันตอนตอนแรกที่ดีดไปล้านหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
โอ้ยช่วงนั้นรู้สึกว่า แบบจะเนื้อเต้นกันมาก
เนื้อเต้นเนื้อเต้น
เดี๋ยวเต้น
เนื้อหนุ่มแตกอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ย
มันเป็นแบบว่าซิงเกิลแรกไงครับ
คนดูเยอะมาก
อ่า
อ่าแล้วก็แบบปะปล่อยไปกะว่าคงไม่ได้แบบ
อืม
จะเป็นอะไรขนาดนี้ครับ
อ่าแต่ปรากฏว่า
อยู่ดีไปแตะร้านแรกปุ๊บก็ก็ตกใจเหมือนกันครับ
ก็ เออเหมือนแล้วก็ร้านต่อไปก็ชิลแล้วทีนี้
ครับ
ก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาแล้วใช่ไหมครับทีนี้มาถึงซิงเกิลที่สองบ้างนะครับคนคุ้นเคยซิงเกิลนี้มีมีอะไรแปลกแปลกใหม่ไหมฮะ
ก็จะแปลกใหม่ในเรื่องของอาทางด้านดนตรีครับผมจังหวะดนตรีก็จะเป็น
ดนตรี
มีเดียม
อ่ามีจังหวะขึ้นมาครับ
อ่ามีจังหวะขึ้นมาครับ
อือฮึ
แล้วก็ปรับภาคดนตรีให้แบบว่าเบาลงหน่อยอย่างนี้ครับ
อือฮึ
โอ้แล้วซิงเกิลนี้คนคุ้นเคยเนี่ยความหมายหลักๆหรือว่าอะไรที่จะสื่อออกมากับเพลงนี้บ้างคะ
ครับ
พี่นนท์ครับ
จัดไหมครับ
ครับก็ประมาณว่าเราไม่อยากให้แฟนของเราไปคุยกับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้เพราะว่า
อ่า
ประมาณเหมือนถ่านไฟเก่ามันจะออกจะคุกรุ่นขึ้นมาใหม่ง่ายอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า เนื้อหาของเพลงประมาณนี้
อ่า
ใช่ครับ
อ่าใครเป็นคนแต่งเพลงนี้ครับ
ครับ
อ่า
เนื้อเพลงนี้ก็เป็นพี่กินัสครับ
ครับผม
ก็เป็นคนเขียนเนื้อเพลงเพลงนี้ครับเป็นประสบการณ์ตรงของเขาครับ
อืม ประสบการณ์ตรง
อ่
ประสบการณ์ตรง
ครับโดยตรง
า
จากชีวิตจริง
ครับ
เออ เออนี่คือคนคุ้นเคยตัวนี้มี เอ็ม วี แล้วยังครับ เอ็มวี
ก็จะถ่ายทำวันที่หนึ่งสองสามเนี่ยครับ
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ก็คือ
ไปที่ไหนครับ
เชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่โอ้
อ่า
โอ
ไป
ยก็คื
้
ไปดักไปดักตีกันได้ครับ
อแบบไป <laughs>
<laughs> ไปเก็บภาพสวยๆจากเชียงใหม่เลย
อ่าโอเคนะครับนี่คือ
ครับผม
Radio Garden วันนี้เห็นเห็นบอกว่าจะมีเล่นดนตรีกันด้วยเล่นที่ไหนครับ
ครับ
ก็ที่ร้าน Rhythm and Bar ครับผม
Rhythm and Bar
ครับ
เวลาประมาณเที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน
ครับ
ครับผมใครที่อยากจะไปชมก็เตรียมตัวให้พร้อมวันนี้มีอะไรมาฝากกันบ้างนะครับกับชาวอุดรมีอะไรเด็ดๆมาฝากไหม
พูดถึงตอนตอนนี้หรือว่าตอนโชว์ครับ
ตอนโชว์ครับตอนโชว์เออ
โชว์ก็
ตอนโชว์มีเล่นตลกครับ
เล่นตลก
นอกจากร้องเพลงได้เล่นตลกได้ด้วยอย่าลืมไปนะคะเที่ยง
เออ เออ
เดี๋ยวเราจะยืมยืมป้าย
คืนวันนี้
Angel ไปตีกระบาล
โอ้
เอาแทนถาดเลยใช่ไหมอืมก็ก็คือไปดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับ
แข็ง
ครับผม
มากันครับ
อือหือ
มากันครับ
มากันเอาแล้วถ้าอ่าชาว Gift Angel หรือว่าชาวอุดรอยากได้เพลงนี้ไปฟังได้ที่ไหนเอาที่ไหนหรือว่าหรือว่าจะไปเอาแบบไหนยังไงโหลดมายังไง
ก็ถ้าเบื่อโฟร์แชร์กันแล้วก็
ว้าเขาใช้ของจริง
ไม่ใช่ใช้ของ
อ๋อเหรอ
เออเขาใช้ของจริง
จริงเขาไม่เอาของก๊อปเขาไม่เอาของก๊อปค่ะ
เออ
ก็เรามีรหัสดาวน์โหลดของ Mono Music
ครับ
ครับผม
นะครับผมโทรเข้ามาที่เบอร์ดอกจันสามสามหกหกนะครับ
อือหือ
ก็
ครับ
อือหือ
จะมีทุกเพลงของทุกศิลปินของค่าย Mono Music นะครับผม
อืมครับ
ส่วนเพลงรักโง่ๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็โหลดง่ายๆนะฮะ รหัสโหลดก็ดอกจันสามสามหกหกเก้าหนึ่งสามนะฮะ
อือหือ
ครับ
ส่วนเพลงคนคุ้นเคยก็ง่ายๆเช่นกันครับ ดอกจันสามสามหกหกเก้าสองหนึ่งครับผม
อ่าครับผมแล้วคุณก็จะได้เพลงนี้ไปฟังกันด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับ
พร้อมทั้งหลายๆคนที่อยากจะติดตาม
ครับ
ข่าวสารความเคลื่อนไหว ตอนนี้มี Facebook ด้วยมีมีไหมฮะ
ครับ มี Facebook กับ Twitter นะครับก็ทาง
ติดตามได้ที่ไหนเอ่ย ครับผม
Facebook ที่ อ่า facebook dot com ครับ slash radio garden band ครับ ก็ค้นหาคำว่า Radio Garden ครับ ก็จะเจอเพจพวกเราครับ กดไลค์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ เราจะ
อืม
อัปเดตข่าวสารพูดคุยเล่นกันอยู่ในนั้นครับเรื่อยๆครับ
อ่า
แล้วก็ทาง Twitter ที่ at radio garden band ครับผม
โอ
มา
เราก็
เค
follow กันครับ
เราก็จะพูดคุยกันนะเพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรทำ
แหมเขาเขาเขาต้องต้องพูดให้ดูดีหน่อยบอกโอ๊ยเราจะตอบทุกคำเออ
อ๋อไม่ใช่
อะไรอย่างงี้
เอ้ยเราเราเราตอบทุกเมนครับ เราตอบ
เออตอบทุก
ตอบตอบ
ทุกเมนครับตอบทุก
เมน
ตอบ
เมนครับตอบ
แหม โอเคครับ และทีนี้นะครับในเดือนประมาณเดือนธันวาเอ้ยมกราเนาะ
มกรา
มกรามกรา
มกราเราจะมี campus กันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนแรกตอนแรกมันจะเป็นเดือนนี้แต่ว่าเลื่อนไปนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้มีมีอะไรฝากชาว Gift Angel และชาวอุดรไหมครับว่าวันนั้นเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าเราจะไปมันกันแน่นอนนะครับ
ก็
เดี๋ยวกันครับ
ฝากเนื้อฝากตัวครับ
อ่ะติดตามกันแล้วกันครับติดตามกันแล้วกันครับ
ครับผม อือหือ
มามาดูกันครับ สนุกกันรู้สึกว่าหลายจังหวัดเลย
ใช่ครับ
อืม
อ่าถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่
อืม
โคราชขอนแก่นอุดรครับ
น่าน่าจะอย่างนั้นไล่ไล่มาเรื่อยๆแล้ว
อ่าครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
<laughs> เออ
ถ้าผิดเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีครับ
อืมครับผม
อ่าก็เข้ามาดูติดตามกันที่ใน Facebook
อ่าครับ มาติดตามทางเพจวงก็ได้ครับ
ได้ครับผม ครับ
หวังว่าครั้งนี้เราจะได้มันกันแน่ๆนะครับกับกิจกรรม
ครับ
Gift Angel Campus Tour ด้วยนะครับ วันนี้ยังไงก็ตามแต่นะครับ หลายๆคนที่ฟังเพลงแล้วอยากจะได้เพลงไปฟังส่วนตัวก็อย่าลืมดาวน์โหลดของจริงนะครับ ตอนนี้เรามีซิงเกิลใหม่ คนคุ้นเคยกับ Radio Garden นะครับ แล้ววันนี้เจอกันที่ Rhythm and Bar ด้วย
ครับผม
ครับผม
ประมาณเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
วันนี้
อ่าวันนี้ยังไงขอบคุณ Radio Garden มากๆโอกาสหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่แน่นอน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่ะ
ครับครับ
ครับ
สวัสดี
ขอบคุณ
ผม
ค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อาจจะเป็นรักโง่ๆในสายตาเธอก็ตามแต่ฉันแค่ขอ ได้ทำตามหัวใจ เป็นรักโง่ๆงมงายแค่ไหน แต่ฉันไม่เสียดายไม่เสียใจที่ทำอะไรเพื่อเธอ